ก็สบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้ก็ ข้อยสิมาสอนเกี่ยวกับ ตัดต่อ วิดีโอ เกี่ยวกับแอป kinemaster เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปแอปเลย สร้าง โปรเจกต์เวียกของเราเนาะ โปรเจกต์ของเราก็เข้าไปที่สร้าง มันสิเข้ามาหน้านี้ให้เราใส่ชื่อวิดีโอหรือว่าเวียกงานที่เรา สิใส่หั้นเนาะ ข้อยสิใส่ว่า วิธีทำอิฐ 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 อยู่ในหน้านี้มันสิมี <coughs> หลายบ่อนให้เลือก แต่ว่า ใส่หลักๆก็คือ 16:9 แล้วก็ 9:16 ถ้าเป็น Facebook ตัดต่อลง Facebook น่าจะแม่น 9:16 ถ้าลง YouTube ต้องแม่น 16:9 นะลงตั้งหรือลงนอน มื้อนี้ข้อยสิมา เฮ็ดวิธี 16:9 เนาะ ข้อยใส่ชื่อแล้วเข้าไปเลย สร้าง แล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้ให้เรา เลือกวิดีโอ เลือกวิดีโอที่เราต้องการตัดต่อ ข้อยสิมาเลือกวิดีโออยู่ใน โฟลเดอร์นี้ตาลเลาะเนาะเพราะว่าข้อยจัดไว้เป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์ไฟโฟลเดอร์มันแล้ว ข้อยสิมาเอา วิดีโอที่ว่าข้อยไปถ่ายอยู่ตาดเลาะ นี่ มันก็สิมาเป็นหน้านี้ หลอดแบบนี้ หลอดวิดีโอที่ว่าเราถ่ายมาเนาะ ถ้าเราต้องการตัด เพียงแต่ เรา จ้ำ จี้เป็น หลอดวิดีโอเราแล้วมาใส่ แล้วมาหาคำสั่งที่ ตัดหรือว่าแยกหรือว่ารูปนี้ตัดนี่นะ ปึ๊บ แล้วก็สิมีมันก็สิมีให้เลือก ตัดส่วนวิดีโอที่ว่า ทางซ้ายทางขวา ทางซ้ายทางขวาในตอนนี้ข้อยสิ ตัดครึ่งตัดความหมายว่าแยกวิดีโอแยกวิดีโอที่ว่า มันยาวหลายเกินไปแล้วข้อยสิต้องการว่าแยกมัน แล้ว มันก็สิแยกออกมาเป็นส่วนของไฟของมัน ถ้าเราบ่ต้องการเนาะบ่ต้องการส่วนนี้ เราก็มาเลือกเบื้องซ้ายมือว่า ลบทางขี้เหงื่อนี่เนาะ ปึ๊บนะมันก็สิลบ อันนั้นก็เป็นวิธีการตัดต่อ ตัดวิดีโอ ถ้าเราอยากต้องการเพิ่มวิดีโอเพิ่มเติมอีกเนาะ เราเพียงแต่มาเข้าที่ Media Media แล้วก็เลือกวิดีโอ ที่เราถ่ายมาเก่าเนาะข้อยสิเอาวิดีโออยู่ในตาดเลาะนี่เก่า นั่นมันก็จะมาต่อเข้ามาเดี๋ยววิดีโอที่2เราก็สามารถตัดหรือ นำวิดีโอมาเพิ่มได้อีก หลายๆเนาะ นั่น ต่อ ถ้าเราต้องการเพิ่มแอนิเมชันหรือว่าเอฟเฟกต์ เราจะมาคลิกใส่ บอร์ดมันต่อกันนี่เนาะ พอมันต่อกันแล้วนะฮะเอฟเฟกต์อยู่ในนี้ มาใส่มันก็สิ น่าสนใจหลายกว่าเก่า ตัวอย่าง พอเจ้านี้ มาเล่นเบิ่ง นี่ มันสิน่าสนใจขึ้นนะเฮ็ดให้วิดีโอของเราน่าสนใจหลายกว่าเก่า ก็สิส่ำนี้แหละเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เพื่อเฮ็ดเป็นกำลังใจให้